ร่วมสนับสนุนโดย ปตท พลังที่ยั่งยืน
สวัสดีครับพบกันนะครับกับรายการคลิกไปเที่ยวไปรายการที่พาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆที่น่าสนใจมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งในประเทศ แล้วก็ต่างประเทศในบางทีนะครับผมเช่นเคยครับวันนี้นะครับเราไม่ได้เดินทางคนเดียวครับมีสาวน้อยแสนสวยมาร่วมเดินทางกับเราด้วยนะครับขอเรียนเชิญน้องท็อฟฟี่เลยจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าท็อฟฟี่นะจ๊ะแนะนำตัวเองกับคุณผู้ชมเลยเราคือใครเป็นใครมาจากไหน
พี่น็อตสวัสดีค่ะ อ่า สวัสดีค่ะท็อฟฟี่ค่ะนิชาภาโพงามนะคะ
โพงาม
โพงาม
นามสกุลของคุณ
เป็นลูกของพ่อคุณพ่อเทพค่ะ
โลกประเทศนี่เองครับแหม
พ่อ <laughs>
ตอนช่วงนี้ทำอะไรอยู่บ้าง
ตอนนี้จริงๆแล้วปกติก็จะร้องเพลงใช่ไหมคะก็ตอนนี้ออกมาได้สองเดือนค่ะตอนนี้ก็ฝึกหัดทำขนมอะไรอยู่ที่บ้านค่ะก็อยู่กับคุณพ่อแล้วก็ครอบครัว
ครับ ทำขนม ร้องเพลงวันนั้นจำได้มีเพลงดังๆที่ท็อฟฟี่ร้อง
ตอนนี้ คำถามค่ะเก้าปีมาแล้ว
คำถาม คำถามที่นั้นนั้นร้องไงอ่ะ
เธอเธอ
<laughs> เราประมาณนี้
<laughs> นั่นแหละค่ะใช่ค่ะ
ยังไงนะร้องไงนะ
ก็ความรัก
อ่าใช่ใช่
มันเป็นข้อความลึกๆของใจ
เอ
อ่าเพลงนี้ค่ะ
อ คงจะคุ้นเคยกันนะครับกับเพลงของน้องท็อฟฟี่นะครับดีเลยเห็นบอกว่าชอบทำขนมชอบทำอาหาร
ใช่ค่ะ
วันนี้นะครับพี่จะพาน้องท็อฟฟี่ไปเรียนรู้การทำขนมไทยแบบโบราณดั้งเดิมนะครับว่ามีวิธีการทำอย่างไรบ้างนะฮะ
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็จะพาไปรับประทานอาหารไทยๆนะครับในร้านที่แบบสไตล์แบบเก๋ๆ
โอ้
ใหม่ๆกลางใจเมืองนะครับถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยดีกว่าครับไป
ไปเลย
ทางไหนดี
ไม่รู้
ไปทางนี้แล้วกัน
ไปตาม
ตอนนี้นะครับเราอยู่คุณแพรนะครับอาจารย์ผู้สอนกับโครงการอนุรักษ์ขนมไทยนะครับอันนี้เหมาะมากๆเลยน้องท็อฟฟี่ได้ข่าวว่าชอบทำขนมไทยมากๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ชอบทานด้วยชอบศึกษาชอบทำด้วย
ถามที่มาที่ไปก่อนนะครับของโครงการอนุรักษ์ขนมไทยเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงบ้างครับ
ครับก็โครงการอนุรักษ์ขนมไทยเนี่ยจริงๆก็เป็นของที่คุณแม่คุณแม่ของผมเนี่ยทำมาก็ยี่สิบกว่าปีแล้วแต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราไม่ได้อยู่ที่ใจกลางเมืองแบบเนี้ย
ครับ ครับ ครับ
ครับโครงการนี้ก็คือคุณแม่เขาทำเกี่ยวกับพวกอนุรักษ์ขนมก็มีเดินทางไปเพื่อที่ไปสอนคนตามชุมชนต่างๆต่างจังหวัดแบบเนี้ย
อืม อืม
จังหวัดนู้นจังหวัดนี้แล้วก็ไปฝึกสอนฝึกเป็นวิชาชีพแบบนี้ครับ
ครับ
ครับแล้วก็พอมาช่วงหลังๆเนี่ยประมาณช่วงสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณแม่ก็ เหนื่อยแล้วท่านก็อ่าอายุเยอะ
เดินทางไม่ไหวละเดินทางไม่ไหวละนะฮะ
<laughs> ครับ ครับก็ก็อยากจะมีที่ที่เพื่อที่ว่าจะเป็นเหมือนเป็นศูนย์กลาง
ครับ
สักที่หนึ่งให้คนมาก็เลยก่อตั้งที่บ้านเรือนไทยตรงนี้ขึ้นมา
อืมถามถึงประวัติของคุณแม่ก่อนคุณแม่นี่มีความเกี่ยวข้องกับขนมไทยอย่างไรบ้างครับมันถึงได้เป็นผู้ที่เผยแพร่ตรงเรื่องตรงนี้ให้กับคนอื่นนะครับ
ครับ ครับ ครับก็คุณแม่เขาศึกษามาทางด้านนี้แล้วก็ทำงานเกี่ยวกับด้านขนมไทยมาเรียกว่าตลอดชั่วชีวิตของเขาเลยก็ได้
ครับ ครับ
ครับแล้วก็ มีเดินทางไปเพื่อฝึกสอนอย่าง ตอนที่มีช่วงช่วงน้ำท่วมกรุงเทพใหญ่ๆเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยคุณแม่เขาก็เปิดที่เนี่ยเพื่อที่ฝึกสอนสอนฟรี
ครับ อ่าฮะ
เพื่อให้เป็นเหมือนเป็นวิชาชีพให้กับคนที่ เหมือนแบบ บ้านประสบประสบภัย
ประสบภัย
อืม
แบบนี้ครับก็มีพอนั้นมาพอนี้พอเปิดสอนปุ๊บคนเขาก็บอกว่าอยากให้อาจารย์จัดเป็นหลักสูตรบ้าง
ครับ
อยากให้คุณแม่เขาจัดเป็นหลักสูตรก็เลยเรื่อยมาจนถึงช่วงประมาณสองปีสุดท้ายเนี่ยผมก็เข้ามาช่วยคุณแม่ทำเอามาเพิ่มในส่วนของที่มันเป็นโซเชียลมีเดีย
ครับ
ครับมีพวก Facebook พวกใช้คอมพิวเตอร์อะไรแบบนี้เพื่อที่ว่าเพื่อที่จะได้ขยายให้
อือฮึ
ผู้สนใจเนี่ยเข้าถึงได้ง่ายขึ้นก็ได้กลุ่มคนเพิ่มมากขึ้นก็ส่งต่อไปยังคนที่เหมือนเป็นวัยรุ่นมากขึ้นประมาณนี้ครับ
อืม อ๋อจริงๆแล้วที่เนี่ยมีการสอนอะไรบ้างอะขนมไทยนี่ขนมไทยมันเสน่ห์ของมันคืออะไรอะ
จริงๆเสน่ห์ของขนมไทยถ้าถ้าในทัศนคติของผมนะฮะ
ครับ
มันเหมือนกับเป็นงานมันเหมือนเป็นงานศิลปะตั้งแต่มองเรื่องสีสันความสวยงามและจนไปถึงรับรู้ด้วยลิ้นด้วยรสชาติแบบนี้มันเป็นเสน่ห์ซึ่ง
อืม ครับ
ซึ่งเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งและมันก็นำเสนอความเป็น เอกลักษณ์เฉพาะตัวของคนไทย
อืม
มีการออกแบบรูปทรงมีการจัดวางจานสวยงามอะไรแบบนี้
อืม ในนี้ที่นี่มีคอร์สเรียนอะไรยังไงอะครับเวลาเรียนนี่จะต้อง เริ่มกี่โมงสอนเมนูอะไรบ้างตอนหนึ่งคอร์สมีกี่เมนู
ที่จัดขึ้นมาขึ้นมาเลยเนี่ยก็จะเป็นขนมเนี่ยมันต้องเรียนจบได้ภายในวันเดียวเช่นสมมุติวันนี้ที่มีนักเรียนเขาเรียนลูกชุบกันก็ใช้เวลาโดยเฉลี่ยแล้วประมาณ สามถึงห้า ชั่วโมง
ครับ
ครับก็เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนแรกยาวไปถึงเราชุบวุ้นออกมาเรียบร้อยเลย
อืม
แบบนี้ขนมอย่างอื่นๆก็บางอย่างก็ใช้เวลาน้อยครับขนมครกเนี่ยจริงๆชั่วโมงเดียว
ครับหมายว่าคนที่เรียนที่นี่สามารถนำไปประกอบอาชีพได้เลย
แล้วก็ ใช่ครับใช่ครับ
เอางี้เดี๋ยววันนี้วันนี้มาแล้วเอาแบบลองง่ายๆแล้วกันเอาจบเร็วๆลองง่ายๆสามารถนำไปทำให้คนที่บ้านกินได้เลยหรือทำไปขายได้เลยเนี่ยวันนี้จะสอนอะไร
ค่ะ <chuckles>
ครับงั้นวันนี้เราทำลูกชุบกันแล้วกัน
ลูกชุบ
อ๋อ
ครับ
ชอบกิน
ลูกชิด
ลูกชุบ
ไหมทำเป็นเปล่า
ชอบค่ะชอบกินด้วยค่ะ <chuckles>
ชอบกินด้วยทำเป็นเปล่าทำเป็นไหม
ยังค่ะวันนี้ <chuckles> เราดีเลย
อ่ะโอเควันนี้โอกาสดีเลยเดี๋ยวไปเรียนทำลูกชุบกันดีกว่าครับเชิญอาจารย์เลยครับ
ครับ ครับ
ร่วมสนับสนุนโดย ปตท พลังที่ยั่งยืน